ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่ยายนงโอรัฐบาลไทยพี่น้อง <laughs> แต้มลืม รัฐบาลไทยแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นส่งมาให้ ครับพ่อแต้มก็จะเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มออกมานอกบ้านพี่น้อง ครับหลังบ้าน นะครับ ครับเมื่อวันที่16เนาะพี่น้องเนาะ16พฤศจิกายน68ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง458 145ครับเลขล่างก็ออก37เนาะพี่น้องเนาะ นะมื้อนี้พ่อแต้มพามาเบิ่งนำกันพี่น้อง รัฐบาลไทยแม่ยายนงนะครับ เป็นไงพี่น้องเห็นบ่ชัดบ่น้อ บ่คืออยู่ในบ้านนี่พี่น้อง เป็นแจ้งๆมื้อนึง1 ธันวาคม เสียแต่ลมพี่น้อง ลมดีขนาดเลย ชัดบ่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่ง9รอง4กับ7นะครับ ครับส่วนจับคู่ด้วยพี่น้อง42 46 47นะครับ49 69 72นะครับ76 92 97นะครับ หลายหางเดียวได้พี่น้องเด้อแต่ว่าก็มีตัวเน้นอยู่นะครับ เก้าชุดเก้าหาง ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง 42 46 97นะครับ ครับเน้นสามหางพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่1 ธันวาคม 2568รัฐบาลไทยแม่ยายนง บนล่างวิ่ง9รอง4กับ7นะพี่น้องเนาะ เอา42 46 47 49 69 72 76 92 97ครับเน้นให้42 46 97เนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเล็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อพอเพชรเพิ่นส่งมาให้ ครับวิ่ง9เน้นบนล่าง รอง4กับ7พี่น้อง ครับ42 46 47 49 69 72 76 92 97ไทยยายนง ครับ1 ธันวาคม 68เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนงหลายๆ ครับที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง <coughs> ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม